สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล 1ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 15 ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของ ประโยชน์ของหนังสือ หนังสือมีประโยชน์คือให้ความรู้กับเด็กๆให้ความบันเทิงและให้ความสนุกสนานนั่นเอง จากนั้นเรารู้ถึงประโยชน์ของหนังสือแล้วเราก็จะต้องกากบาททับภาพที่ไม่มีในภาพด้านบนพร้อมบอกจำนวนว่ามีเท่าไหร่ ในภาพด้านบนเป็นภาพที่เด็กๆกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งอ่านหนังสือส่วนเด็กผู้ชายกำลังนอนดูหนังสือใช่ไหมคะลูก เรามาดูสิคะในภาพด้านล่าง รูปภาพไหนคะที่ไม่มีในภาพด้านบน ก็คือ ภาพไหนเอ่ย เด็กผู้ชายกำลังนอน แต่คนนี้กำลังนั่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่มีในภาพด้านบนเราจะต้องกากบาททับเด็กผู้ชายลงไป เด็กผู้หญิงกำลังนั่งบนเบาะใช่ไหมคะลูกตรงนี้มีเหมือนกัน อันนี้ใช่ไหมคะที่ไม่มีเพราะเด็กผู้หญิงกำลังนั่งบนเบาะแต่อันนี้เขาเขียนอยู่ที่ไหนคะบนโต๊ะเขียนหนังสือไม่มีกากบาททับ จากนั้นเรามานับจำนวนว่ามีกี่คนคะ1 2 3 4 4 คนนะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆจากให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาอัจฉริยะ QS ขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน เราจะเรียนกันในหน้าที่ 36 นะคะ บ้านสุนัขเรามาดูก่อนเขาให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพออกแบบบ้านใช่ไหมคะ โดยลวดลายบ้านสุนัขโดยใช้เส้นที่กำหนดและระบายสีภาพ เขากำหนดเส้นมามีเส้นตรงเส้นโค้งแล้วก็เส้นหยักใช่ไหมคะ ในนี้คือรูปภาพบ้านของสุนัข เด็กๆก็ออกแบบเลยว่าเด็กๆจะทำเส้นทั้ง3เส้นเนี่ยวาดลงไปในบ้านสุนัขแบบไหนบ้าง เด็กๆลองคิดและออกแบบดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำเป็นตัวอย่างดู อย่างหลังคานี่คุณครูจะใช้เส้นโค้งนะคะลูกแล้วก็โค้งได้เลยเด็กๆก็ฝึก จะทำแบบคุณครูหรือไม่ทำก็ได้นะคะตามจินตนาการของเด็กๆเลย ไม่ยากเลยนะคะลูกลองไปฝึกทำดูนะ เมื่อเด็กๆทำแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเส้นอะไรต่อคะลูก เส้นตรงเป็นประตูใช่ไหมคะ ประตูมีตรงนี้แล้วอาจจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็ได้เนาะเหมือนไม้อะประตูไม้ ก็สามารถออกแบบได้ หรือว่าเด็กๆจะทำแบบนี้อีก มันก็จะมี ที่เปิดประตู ส่วน เรายังจะขาดเส้นอะไรอีกนะลูก เส้นโค้ง เส้นหยักใช่ไหมคะ โค้งคุณครูโค้งไปแล้ว ต่อไปเป็นเส้นหยักเล็กๆ มันก็ทำได้เลยค่ะลูกแบบเนี้ย เด็กๆก็ฝึกทำดูนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล 1ให้นักเรียนเตรียมใบงานศิลปะที่เป็นรูปภาพธรรมชาติ รูปภาพนี้ขึ้นมาเลย เขาให้นักเรียนระบายสีรูปภาพสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นั่นก็คือต้นไม้ สายน้ำ ดอกไม้ ภูเขา ก้อนเมฆอะไรต่างๆ นะคะ ลูกที่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง ให้เด็กๆระบายสีใช่ไหมคะ ตามจินตนาการของลูกๆเลยนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วเนาะ ไม่ยากเลยนะคะลูก เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ